สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า พี่เจียอยู่คนเดียวเลย สองพ่อน้องเข้าไปข้างนอกกันเนาะ อ่า โอเค พี่เจียทำการบ้าน ส่วนหนูก็ ทำความสะอาดหน้าร้าน ไปค่ะ ไปดู วันนี้จะเก็บ โอ้ โอ้ <laughs> เด็กเว้น เด็กเว้น อ่า สองแม่ลูกเขาเล่นอะไรกัน เออเดี๋ยวมาแล้วนะ เดี๋ยวเขามาแล้วเขามาแล้ว ซิงละซิงละ อ่า อยู่ชะงัก ไม่มีต่อ นี่ค่ะ เมื่อวานหนูเคลียร์ตรงหน้าร้านเนาะ นี่ตรงฝั่งคลอง เหลือ เหลือ เหลือตรงนู้น ตรงที่เป็นหญ้าเป็นพุ่ม ว่าจะถางถากไปถึงตรง ไปถึงตรง ตรงนู้นเนี่ย ตรงนู้นที่เผาไฟเนี่ย แค่ตรงนั้น แล้วก็พอเสร็จจากตรงนั้นก็จะมาลอก ขี้ตมออก ขี้ดินออก อ่า แล้วก็ แต่ แต่ แต่วันเนี้ยพักฝั่งนี้ก่อน จะมาทำฝั่งนี้ทีนี้ ทีนี้หนูจะมาทำฝั่งนี้ จะมาเคลียร์หมองนั่งตรงนี้ <laughs> เพราะว่าหญ้ามันขึ้นสูงตรง ท่วมคนนั่งละ ไม่พูดพร่ำพร่ำเพลง ลงมือ ใช้มีดเนี่ยต้องระวังนะคะ อ่ะ หนูจะค่อยๆระวัง ค่อยๆสับ จะทำแบบ รวดเร็วแล้วฟุบฟับอ่ะ มันโดนมือแน่ๆ
ทำไมไม่ยกเอา
ฮะ
ทำไมไม่
ถอนเหรอ อันมันที่มันถอนได้ก็ได้ อันที่มันถอนไม่ได้ก็ไม่ได้ลูก เพราะว่าบางตัวรากมัน มันเยอะ แล้วมันแน่น เราค่อยๆสับไป ไม่รีบ <laughs> เดี๋ยวมันโดนมือ เนาะ หน้าร้านเราเราทำ ยังไงก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็เสร็จ ไม่รีบ อืม เราสับจนพรวนดินไปเลยอะ พี่ถัง พี่ถังพี่โถ <laughs> พี่ถังจะช่วยเหรอ พี่ถังจะช่วยผักนะ หืม อืม อืม มันจะเป็นตอเป็นตอเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยว สักพักเรามาดูความสำเร็จเนาะตอนนี้ ตอนนี้หนูก็ขอเคลียร์หน้าร้านสักครู่นะคะ ก็ <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะ ใช้มีดสับสับสับเราสับที่รากมันอะ มันก็เหมือนเราพรวนดินไปในตัวด้วย แล้วก็ดินมันจะสุยมันจะเราก็สามารถดึงขึ้นได้ เราสับสับสับตรงขี้ดินมันอะเออ เราไม่ได้แบบ รีบอะไรปะนั้นทำไปเรื่อยๆ อ้วน อ้วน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  <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็คือพัฒนาหน้าร้านเนาะ ก็คลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ